ในสมัยครั้งหนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้ายังทรงทรมานอยู่สำราญในพระเชตวันอารามยามใกล้รุ่ง พระองค์จึงทรงผ้ากำพลผืนแดง งามเหมือนแสงสุริยะเมื่อแรกขึ้น อันเป็นผ้าที่พระนางโคตมีได้ถวายให้เป็นทาน แล้วแลทรงบาทบ่ายหน้าสู่ทิศตะวันออก เจ้าอานนท์ตามพุทธลีลามาทางอากาศ แล้วจึงมาสถิตอยู่แคมหนองคันแทเสื้อน้ำ พระองค์ทอดพระเนตรแลเห็น แลนคำตัวหนึ่งแลบลิ้น ยามนั้นเจ้าอานนท์จึงไหว้ว่า พระองค์แย้มหัวด้วยเหตุสิ่งใดจา พระพุทธเจ้าจึงทรงพยากรณ์ทำนายบ้านเมืองให้เจ้าอานนท์ฟัง ฮู้แจ้งอนาคต สัญญาณว่า บ้านเมืองอันจะเกิดมีภายหน้าตักเสื่อมและเจริญ กับทั้งท้าวพญาประชาราษฎร มีประการต่างๆตามนิมิต แห่งแลนคำแลบลิ้นนั่นแล ครั้นแล้วพระพุทธองค์ก็เสด็จมาทางอากาศ ประทับที่ดอยกะปะนะคีรี คือภูกำพร้า แล้วทรงทอดพระเนตรเมืองศรีโคตบอง เพื่อจะเข้าไปบิณฑบาตในเมืองนั้น ในการนั้น พระพุทธองค์จึงทรงพยากรณ์ให้แจ้งแก่เจ้าอานนท์เรื่องเมืองต่างๆ และกล่าวอีกว่า เมื่อนิพพานไปแล้ว พญาสุมิตรธรรมจะเป็นผู้ได้ถาปนาอุรังคนาคของท่านไว้ในภูกำผาที่นี่ ครั้นแล้วพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปสู่เมืองหนองหานหลวง พระยาสุวรรณพิงคาละเห็นพระศาสดามาดังนั้น จึงทูลอาราธนานิมิตเข้าไปฉันที่หอปราสาท เมื่อพระพุทธองค์ทรงทำภัตกิจสำเร็จแล้ว ก็เทศนาสั่งสอนพระยาสุวรรณพิงคาละ แล้วทรงทำปาฏิหาริย์ให้เป็นดวงแก้วออกจากพระบาททั้งสอง พระบาทละลูกโดยลำดับ ซ้ำทรงทำปาฏิหาริย์ให้ออกมาอีกลูกหนึ่ง เมื่อพญาสุวรรณพิงคาละทอดพระเนตรเห็นดังนั้น ก็บังเกิดอัศจรรย์ใจยิ่งนัก ว่าเหตุใดหนอ แก้วจึงออกมาจากพระบาทพระศาสดาได้นี่ พญาสุวรรณพิงคาละบังเกิดความปิติโสมนัส จึงได้ถอดพระมงกุฎทองคำของพระองค์ สวมบูชารอยพระพุทธบาท แล้วทรงสร้างเจดีย์ครอบไว้ จึงได้ชื่อว่าพระธาตุเชิงชุมในปัจจุบัน เมื่อพญาสุวรรณพิงคาละได้ทรงสดับรัตนปัญหาแล้ว ก็ทรงซาบซึ้งในพระขันธสันดานยิ่งนัก พระศาสดาซ้ำตรัสเทศนาปาฏิหาริย์บันดาลให้มีดวงแก้วมณีรัตน์มีรัศมีพวยพุ่งออกจากพระโอษฐ์พร้อมกันสามดวง ครั้นพระพุทธองค์ทรงเทศนาแก่พญาสุวรรณพิงคาละดังนั้นแล้วจึงเสด็จขึ้นดอยลูก พญาสุวรรณพิงคาละให้สังวาลทองคำเป็นทานแก่คนทั้งหลายที่มีกำลังก่อแท่นด้วยหินมุกเป็นปัจจุบัน ครั้นแล้วพระพุทธองค์ก็กลับคืนมาสถิตอยู่ภูกู่เวียน ในขณะนั้นพระศาสดาประทับทำสัมมรณธรรมอยู่ณที่นั้น นาคทั้งหลายจึงกระทำอิทธิฤทธิ์เป็นเปลวไฟพุ่งขึ้นมาหาพระพุทธองค์ เปลวไฟนั้นก็กลับคืนมาไหม้นาคทั้งหลายเหล่านั้น นาคทั้งหลายเห็นดังนั้นก็มีความเกรงกลัวอานุภาพของพระศาสดายิ่งนัก พระศาสดาทรงรู้แจ้งดังนั้น ก็เสด็จกลับลงมาประทับณที่เก่า พระศาสดาก็ทรงตรัสเทศนาสั่งสอนหมู่นาคทั้งหลายให้ตั้งอยู่ในไตรสรณคม มีเมตตากรุณาแก่มนุษย์ทั้งหลาย มีปริยายต่างๆ ครั้นแล้วพระศาสดาก็เสด็จจากดอยนันทกังฮีไปสู่พระเชตวันอารามดังเก่า พระศาสดาตรัสดังนี้แล้วก็เสด็จไปสู่เมืองกุสินารายณ์ทรงอาเจียนออกเป็นโลหิต พระอานนท์เห็นดังนั้นจึงไปหาน้ำมาถวายพระพุทธองค์ ครั้นแล้วพระศาสดาก็เสด็จไปสู่เมืองกุสินารายณ์ประทับบรรทมระหว่างต้นไม้ลังสองต้น พญาอินทปัตนคร ตักเอาน้ำในไห ประพรมด้านใต้ แล้วจึงก่อขึ้นในด้านนั้น พญาคำแดงทรงตักเอาน้ำในไห ประพรมด้านตะวันตก แล้วจึงก่อขึ้นในด้านนั้น พญาดันทเสนทรงตักเอาน้ำในไห ประพรมด้านเหนือ แล้วจึงก่อขึ้นในด้านนั้น เมื่อก่อด้านใดก็ให้เอาน้ำในไห ประพรมด้านนั้น พระยาทั้งหลายเมื่อก่ออุโมงค์แล้ว ก็ได้บริจาคทรัพย์สินไว้ในอุโมงค์ ครั้นแล้วพระมหากัสสปะพร้อมด้วยพระอรหันต์ทั้งหลาย และท้าวพญาทั้งห้าจึงได้นำเอาพระอุรังคธาตุเข้าไปถาปนาไว้ในอุโมงค์นั้น ขณะนั้นพระอุรังคธาตุที่ห่อหุ้มไว้ด้วยผ้ากำพลก็กระทำปาฏิหาริย์เสด็จออกมาประดิษฐานอยู่บนฝ่ามือกำขวาของพระมหากัสสปะ พระอรหันต์และด้วยพญาทั้งห้า กับทั้งเสมาอำมาตย์ประชาราษฎร์ทั้งหลายเห็นอัศจรรย์ดังนั้นก็เปล่งออกยังเสียงสาธุขึ้นพร้อมกันดังกึกก้อง อึงคนึงพระอุรังคธาตุก็กระทำปาฏิหาริย์เสด็จกลับเข้าไปประดิษฐานในอุโมงค์ไว้ดังเก่า ครั้งนั้นท้าวพญาทั้งหลายจึงพร้อมกันอธิษฐานเวนข้าวของเงินทองพร้อมด้วยเครื่องอุปโภคทั้งสิ้นที่ประดิษฐานสักการะบูชา รองไว้ภายใต้อุโมงค์นั้น ด้วยคำว่าข้าวของทั้งหลายฝูงนี้จงเป็นพุทธสันตกะ ตราบต่อเท่า 5,000 พระวรรษานั้นเทอญ ครั้งนั้นท้าวพญาทั้งหลายพร้อมด้วยพระอนุชาและพระราชบุตร มาสโมสรสันนิบาต ในที่อันหนึ่งอันเดียวเพื่อจะทูลลาซึ่งกันและกัน ครั้นแล้วพญาทั้งห้าก็ทูลลาซึ่งกันและกัน วิสุทธกรรมเทวบุตรพระหัตถ์ซ้ายถือดอกบัวพระหัตถ์ขวาถือมีดควัดด้ามแก้วมรกต ลงมาสู่ภูกำพร้ากระทำการสักการะบูชากราบไหว้ ครั้งนั้นจตุลังคเทวบุตร เป่าสังนำหน้าพระอินทร์เสด็จจากชั้นดาวดึงส์ลงมาสักการะ ปัจจุบันองค์พระธาตุมีฐานกว้างด้านละ 12.33 เมตร สูง 53.60 เมตร เป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมสูง แลดูสง่างาม ธาตุพนมประดิษฐาน ณ วัดพระธาตุพนมวรวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ตามตำนานกล่าวว่าสร้างมานานไม่น้อยกว่า 2,300 ปี พระธาตุพนมนับได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนม ในฤดูเทศกาลวันเพ็ญเดือนสามของทุกปีพุทธศาสนิกชนหลั่งไหลเข้ามาจากทุกสารทิศมาสมโภชและนมัสการพระธาตุพนมกันอย่างหนาแน่น